สวัสดีครับโบ วันนี้มาให้แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมให้เป็นเด่นแปด รอง หนึ่งครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจาะเลขกันดีกว่าทุกคน
ลาวยี่สิบเจ็ด สิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับผมให้เป็นเด่นแปดรองหนึ่งนะครับเอามาดูกัน เจาะแปดนะครับให้เป็นแปดศูนย์ แปดสอง แปดหก นะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหกเจาะหนึ่งให้เป็นหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ เลขสามตัวนะครับนะตัวนี้เลยเก้าหนึ่งแปดนะครับผมย้ำๆไปสองห้าสี่แล้วก็หกแปดสองนะครับเลขเน้นของผมนะครับผมให้เป็นเก้าแปดเจ็ดสามห้าสี่นะครับสำหรับใครที่อยากได้เลขเพิ่มเติมหรือว่าจะแทงอะไรนะครับในนี้เลขมันเยอะนะครับผมอยากจะได้แบบตัวเน้นๆเด่นๆเลยก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามานะครับลิงก์กลุ่ม วี ไอ พี อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
อ่ะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วนะครับผม การที่จะเม้นนะครับผมเม้นเปิดดวงเปิดโชคเปิดอะไรใต้คอมเมนต์ได้เลยเผื่อเรามีบุญด้วยกันนะครับผมและใครดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมและที่สำคัญใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆลิงก์ลิงก์กลุ่มอยู่ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับผมทุกคนโอเคงั้นผมขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย